สวัสดีค่ะ จากเพจณริษาเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำดอกบัวค่ะ ดอกบัวอันนี้เป็นดอกบัวแบบที่สองนะคะ เป็นดอกบัวที่มีกลีบเลี้ยงด้วย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ ความยาวสามสิบนิ้ว ริบบิ้นที่ใช้วันนี้จะเป็นริบบิ้นเมทาลิกนะคะ สีทองค่ะ ดอกบัวดอกนี้ต้องใช้ริบบิ้นที่ไม่ค่อยลื่นนะคะ ถ้าลื่นแล้วจะทำยากมากเลยค่ะ สี่เส้นนะคะ พับครึ่ง พับครึ่งเหมือนปกติเลยค่ะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ ทำฐานสี่นะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองนะคะ คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องด้านล่างนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ คล้องเส้นที่สาม แล้วก็ปลายสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปในช่องของเส้นที่หนึ่ง จะได้แบบนี้นะคะ ขั้นที่หนึ่ง ต่อไปขั้นที่สองนะคะ เป็นการทำฐานแปด เส้นล่างนะคะ พับขึ้นด้านบน เส้นที่สอง เฉียงไปทางซ้าย เส้นที่สาม ล่างซ้ายนะคะ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่สอดมาในเส้นที่หนึ่งนะคะ ฐานสี่กับฐานแปดจะไปไวนิดนึงนะคะ ฐานแปดนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นทำจับสี่เส้นนะคะ ขั้นที่สามจับสี่เส้น เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับ เส้นที่สามทับ เส้นที่สี่ทับ สี่เส้นนะคะ เอาเส้นล่างสุดลงมา เอาเส้นที่ห้าขึ้นไปทับ เส้นล่างสุดลงมา เอาเส้นที่หกขึ้นไปทับ เอาเส้นล่างสุดลงมา เอาเส้นที่เจ็ดขึ้นไปทับ ค่ะ เอาเส้นล่างสุดลงมาค่ะ เส้นที่แปดขึ้นไปทับนะคะ เอาเส้นล่างสุดลงมาค่ะ เส้นที่หกนะคะ สอดในช่องของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่เจ็ดสอดในช่องของเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองนะคะ เส้นที่แปดสอดหนึ่ง สอง สามนะคะ จะได้ลูกกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นใส่เหรียญได้เลยนะคะ ใส่เหรียญเข้าไปในนี้นะคะ จากนั้นดึงให้กระชับนะคะ ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ถ้ากระชับแล้วเราพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เก็บปลายริบบิ้นก่อนเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง ค่ะ ต่อไปขั้นที่สี่นะคะ เราจะเริ่มขึ้นดอกกันเลยนะคะ ค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ เอาเส้นด้านบนนะคะ หรือเส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะ ม้วนแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ม้วนแล้วไปวางทับไว้บนเส้นของตัวเอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้นิ้ว ใช้นิ้วชี้จับไว้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เส้นที่สองนะคะ เอาปลายสอดเข้าไปในช่องนะคะ สอดเข้าไปในช่องตรงกลาง แล้วก็โผล่ออกไปข้างๆนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นที่สามนะคะ เอาปลายสอดเข้าไปตรงกลางค่ะ จะออกมาตรงนี้พอดี แล้วค่อยๆดึงนะคะ ใช้นิ้วประคองค่อยๆจับกลีบด้วยนะคะ ช่วยนิดนึง เส้นที่สามเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ เส้นที่สี่นะคะ เอาปลายสอดเข้าไปในช่องตรงกลาง มาโผล่ตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่ห้านะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สอดเข้าไปตรงกลาง จะออกมาตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยๆช่วยประคองจับตรงกลีบด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ห้าเส้น ต่อไปเส้นที่หกนะคะ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เอาปลายสอดตรงกลางนะคะ ระวังอย่าให้ริบบิ้นบิดนะคะ ค่ะ เส้นที่เจ็ดค่ะ เส้นที่เจ็ดเอาปลายสอดเข้าไปตรงกลาง ค่อยๆดึงนะคะ เส้นที่แปดค่ะ สอดเข้าไปตรงกลาง ค่อยๆดึงนะคะ พอเสร็จแปดเส้นแล้วจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะดึงให้กระชับนิดนึงนะคะ ไม่ต้องดึงเยอะนะคะ ดึงให้ตรงวนๆอยู่ตรงกลางนะคะ อย่าให้เบี้ยวไปข้างหนึ่ง แบบนี้นะคะ จากนั้นพลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เก็บปลายริบบิ้นทุกเส้นนะคะ เส้นที่สอง เส้นที่สาม เก็บให้ครบแปดเส้นเลยค่ะ เส้นที่สี่ เส้นที่ห้า เส้นที่หก เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะ จากนั้นใช้สองนิ้วนะคะ ดึงสองเส้นตรงนี้นะคะ ที่ตรงข้ามกันนะคะ ค่อยๆดึง จะได้แบบนี้นะคะ เรามาทำด้านเดิมนะคะ ตอนนี้ทำกลีบเลี้ยงนะคะ เริ่มเส้นไหนก็ได้นะคะ จับปลายเส้นนะคะ บิดแล้วสอดช่องข้างๆได้เลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นไหนก็ได้ บิดข้างขวาแล้วสอด เห็นไหมคะ สอดตรงนี้ แล้วค่อยๆดึงนะคะ อืม ได้แบบนี้ ทำจนครบแปดเส้นนะคะ บิดมาสอดข้างขวา เส้นที่หกแล้วค่ะ เส้นที่เจ็ด เส้นที่แปด เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เมื่อครบแปดเส้นแล้ว อันนี้คือด้านบนนะคะ จะเป็นแบบนี้ ตรงกลีบมันจะเป็นเหลี่ยมๆนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นตัดปลายริบบิ้นที่เหลือได้เลยค่ะ ระวังอย่าไปตัดกลีบเลี้ยงนะคะ มันอยู่ติดกันเลยสองเส้น จับใบให้ดีๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกบัว อันนี้เป็นสีชมพูค่ะ สวยมากเลย แบบนี้จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าริบบิ้นลื่นๆก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกนะคะ สองสี เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ